เรื่องของหัวข้อ menu creation นะครับเราก็ต้องดูตลาดร้านอาหารของเราอยู่ตรงไหนส่วนเราก็ต้องคิดดีๆว่ากลุ่มลูกค้าของเราคืออะไร แล้วเวลาคิดเมนูออกมานะครับต้องเป็นเมนูที่คุ้นเคยอย่างน้อย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อย่าไปคิดเมนูออกมาที่ลูกค้าเขาไม่เข้าใจเลย ทุกอย่างใหม่หมดเลย อย่างนี้จะมีปัญหาห้ามเอาตัวเองเป็นหลักนะครับต้องทำอาหารเพื่อลูกค้าครับ เรื่องของหัวข้อ menu creation นะครับแน่นอนอันดับแรกเปิดร้านอาหารก่อนเราก็ต้องดูตลาดร้านอาหารของเราอยู่ตรงไหนลูกค้าของเราคืออะไรล่ะใช่ออฟฟิศหรือเปล่าหรือนักศึกษาหรือผู้มีอายุหน่อยเราต้องดูก่อนดูเสร็จแล้วเรารู้ว่ากลุ่มของเรา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับยกตัวอย่างนะครับนักศึกษาอะไรเงี้ยเราจำเป็นต้องคิดเมนูที่ตามใจเขาไม่ใช่คิดเมนูที่ตามใจเราบางครั้งสิ่งที่เราไม่ชอบทานนักศึกษาเขาชอบทานเราต้องคิดดีๆว่าตกลงธุรกิจของเราคือทำเพื่อตัวเองและทำเพื่อลูกค้าอายกตัวอย่างสมมติว่าเป็นนักศึกษาเข้ามาเขามีเวลากินข้าวประมาณเวลาเท่าไหร่อย่างเช่นนักศึกษาบางคนเขาอาจจะมีช่วงเช้าก่อนไปเรียนหรือหลังจากเรียนกลางวันหรือเลิกเรียนเขามีเวลาแค่สั้นๆแสดงว่าเมนูที่เราคิดออกมาต้องรวดเร็วต้องอร่อยต้องกินง่ายไม่มีวุ่นวายอันนี้เป็นอันดับแรกก่อนเสร็จแล้วนะครับค่อยเจาะเข้าไปว่าเมนูต่างๆคิดออกมานะเหมาะกับนักศึกษาไหมเขาชอบกินแบบไหนอย่างเช่นไก่ทอดหรือไก่ย่างหรือข้าวเหนียวที่กินง่ายๆเขาชอบแบบนี้ไหมต้องเน้นทางนี้ครับไม่ใช่ว่าเราชอบทำอาหารแบบนี้ที่ว่ามันอร่อยอย่างเช่นผมชอบทำอาหารไทยโบราณอะไรเงี้ยไปขายให้นักศึกษาเขาไม่ทานกันนะครับอย่างนี้ก็เสียเวลาเสียเงินด้วยส่วนเราก็ต้องคิดดีๆว่ากลุ่มลูกค้าของเราคืออะไรแล้วเวลาคิดเมนูออกมานะครับต้องเป็นเมนูที่คุ้นเคยอย่างน้อย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องนักศึกษาเขาคุ้นเคยอย่าไปคิดเมนูออกมาที่ลูกค้าเขาไม่เข้าใจเลยทุกอย่าง innovation หมดทุกอย่างใหม่หมดเลยอย่างนี้จะมีปัญหาต้องใช้เวลานานที่ให้เขาเข้าใจสิ่งที่เราจะสื่อคือสื่ออะไรนะครับจำไว้นะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างน้อยเป็น common menu คือเมนูที่ง่ายง่ายเรียกง่ายเขาเข้าใจ พาสต้าคาโบนาร่า tomato sauce spaghetti หรือเบอร์เกอร์แซนด์วิชก็ว่ากันไปที่เขารู้เลยอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะเป็นเมนูที่มีแต่ร้านเรามีคนอื่นไม่มีแต่คอนเซปต์เดียวกันอย่างเช่นเบอร์เกอร์ของเราจะมีทรัฟเฟิลเยอะมากเลยชีสเยอะมากเลยยืดออกมาอะไรเงี้ยอันนี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น signature menu นะครับอีก สิบเปอร์เซ็นต์ คืออะไรเป็นเมนูที่เปลี่ยนทุกเดือนทำให้ลูกค้ารู้สึกร้านนี้นะทุกเดือนมีเมนูใหม่ๆเข้ามาสุดจำไว้นะครับ เจ็ดสิบ ยี่สิบ สิบ นะครับอย่างนี้เมนูที่คิดออกมานะครับจะตามลูกค้าต้องการจำไว้นะสุดท้ายห้ามเอาตัวเองเป็นหลักนะครับต้องทำอาหารเพื่อลูกค้าครับ